สนับสนุนโดย ไอโมบาย
เมื่อไหร่มันมีเรา มันมีของเรา เราจะมีความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา มันทำให้เราปล่อย ทำให้เราวางไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่มันปล่อยวางได้เนี่ย ทุกข์มันจะไม่มี ก็มีคนแนะนำให้รู้จักกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมทโช
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านอยู่
ธรรมะสายอาจารย์ปราโมทย์เป็นไงบ้างครับ
กับตัวผมเนี่ยท่านจะสอนให้รู้สึกตัวก่อน ธรรมะธรรมดาธรรมชาติเนี่ยมันพื้นฐานมันอันเดียวกัน
ครับ
คำว่าธรรมะคือความจริง ธรรมชาติก็เป็นความจริงเหมือนกัน แต่ธรรมะเองเนี่ยมันมีบางอันที่มันอยู่เหนือธรรมชาติด้วยเออผมเคยเขียนหนังสือ เราเอาต้นฉบับไปให้ท่านตรวจ ท่านบอกว่าโอ้นี่ผิดนะ จะไปบอกว่าธรรมะคือธรรมชาติอย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ซะทีเดียว คืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันต้องมีเกิด แล้วมีดับ
ครับ
ความรู้สึกเกิดดับ ความรัก เกิดดับ ความเกลียดเกิดดับ อากาศดินฟ้าอากาศนู่นทุกทุกอย่างรอบๆตัวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่าธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยมันถูกแค่ครึ่งเดียว
อืม
แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีธรรมะบางอันที่อยู่เหนือธรรมชาติเรียกว่านิพพาน นิพพานเป็นภาวะอันหนึ่งซึ่งมันมีอยู่แล้ว เหมือนบอกจักรวาลเนี้ย
ครับ
มีอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้เราก็อยู่ในจักรวาลเห็นไหม แต่เรามองไม่เห็นว่าจักรวาลคืออะไร
อืม
เราไม่เห็นหน้าตามัน
อืม
เพราะความสามารถเราของจิตเรามันมองไปไม่ถึงอย่างนั้น
อยากทราบว่าคุณศึกษาธรรมะจากไหนบ้างครับนอกจากการฟังเทศน์หรือว่าการอ่านหนังสือ
ก็ถ้านอกจากการฟังเทศน์การอ่านหนังสือก็ไม่มีแล้วก็เรียนศึกษาธรรมะจากตัวเองนี่แหละ
ฮะ ครับ
เพราะว่าเวลาเราฟังเทศน์เราอ่านหนังสือเนี่ยเราอ่านเพื่อจะได้หลักเอาหลักมาใช้นะฮะอย่างพระพุทธเจ้าบอกวิธีว่าถ้าเกิดว่าอยากเรียนรู้ตัวเอง วิธีที่พระพุทธเจ้าให้ทำเนี่ยท่านให้ย้อนกลับมาดูตัวเอง มันจะมีบทสวดมนต์ซึ่งเราสวดบ่อยๆนะเราจะมีคำว่าโอปนยิโกเนี่ย
ฮะ
น้อมเข้ามาใส่ตัว เอาไอ้ความรู้สึกตัวทั้งหลายเนี่ยน้อมมาอยู่ที่ตัวเอง คอยดูว่าอย่างมุดร่างกายขยับเนี่ยเราขยับมือเนี่ย เรามีสติไอ้การมีสติอยู่ตรงนี้มันจะทำให้เราเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดหรอกต่อให้เราบอกว่าต่อไปนี้เราจะรู้มือนะ เห็นมือขยับมือขยับมือขยับเนี่ยสักพักหนึ่งจิตมันก็วิ่งหนีออกไปอยู่ดีอ่ะ
อืม
ไอ้นี่มันเป็นการเรียนรู้ความจริงอย่างนึง
อืม
มันแค่เอามือเนี่ยเป็นอุปกรณ์แล้วเอาสติเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะคอยเหมือนกับดีเทคจิตตัวเองเพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆธรรมชาติจิตเนี่ยมันไม่อยู่กับที่แค่เข้าใจว่าจิตมันไม่อยู่กับที่นะเนี่ยธรรมะแล้วนะ
อืม
ไม่ซับซ้อนเออคือพอเข้าใจหลักเนี่ยเราจะเห็นศาสนาพุทธในมุมที่ต่างไปจากเดิมเราจะรู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรนอกจากให้คนรู้จักตัวเอง ถามว่าทำไมต้องรู้จักตัวเองพระเจ้าสอนบอกว่าถ้าจะพ้นทุกข์ได้จริงจะมีความสุขจริงๆคุณต้องเข้าใจตัวเองก่อน
อืม ครับผม
เพราะว่าคนที่เข้าใจตัวเองจะเห็นแล้วว่าจริงๆอ่ะ ตัวตนอ่ะไม่มี พูดให้เป็นรูปธรรมอีกหน่อยหนึ่งคือว่าอย่างคนเราเวลาเกิดมาตอนเกิดมาใหม่ๆมันไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร
อืม อืม ครับ
ตัวตนไม่มีหรอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเพราะฉะนั้นตัวตนมันยังไม่ได้เกิดดังนั้นมันมีแค่รูปมันมีมีร่างกายเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีความต้องการไอ้ความเป็นเราเนี่ยมันเริ่มจากตอนนั้นแหละครับอย่างว่า
อืม ครับ
ฉันหิวฉันอยากนู่นฉันอยากนี่มันเริ่มมีฉันขึ้นมา มันก็จะเป็นแค่ฉันอยู่นะแต่มันยังไม่มีว่าชื่อเอ็ดดี้ชื่อโหน่งชื่ออะไรเงี้ยมันยังไม่มีพวกนั้นมันเป็นเปลือกที่ถูกสร้างขึ้นมาทีหลังนี่มันเป็นชั้นๆเป็น layer เป็น layer
อืม
จนกระทั่งเราเชื่อแน่ๆว่ามีตัวเราขึ้นมา
ครับอืม
แล้วความทุกข์เนี่ยมันก็ค่อยๆพอกขึ้นมาตามตัวตนที่มันเยอะครับ
ครับ
งั้นคนที่ยิ่งมีอัตตาเยอะเอ่อมีความยึดมั่นถือมั่นเยอะพวกนี้จะยิ่งทุกข์มากมันเป็นสิ่งที่ถูกมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจากความคิด ถ้าเมื่อไหร่มันปล่อยวางได้เนี่ย
ครับ
ทุกข์มันจะไม่มี
ช่วง iSocial เรามาพบกับเรื่องราวของคนที่ทำอะไรดีๆเพื่อสังคมกันครับ
iCare เรามีคอนเซปต์ของเราง่ายๆ สั้นๆ ก็คือว่าไอเดียดีๆ เพื่อโลกที่เราแคร์ เราปรารถนาที่จะเป็นหน่วยงานเล็กๆ หน่วยหนึ่งในสังคมที่จะเผยแพร่เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำเพื่อส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์แคมเปญเพื่อสังคม หรือว่าการจัดประกวด iCare Award เพื่อเป็นการสนับสนุนให้คนในสังคมได้มีโอกาสมีพื้นที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมครับ สำหรับโครงการล่าสุด iCare Award สองพันสิบสอง Creative อาสา เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ iCare อยากชวนน้องๆนักศึกษาที่เรียนสายนิเทศศาสตร์ เรียนสายการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยแล้วก็รวมทั้งคนที่มืออาชีพที่อยู่ในวงการโฆษณาแล้วนะครับ เอาความคิดสร้างสรรค์ของคุณมาช่วยกันโปรโมทกิจการเพื่อสังคมอะครับ ปีนี้เราเลือกมาถึง สี่ กิจการเพื่อสังคมนะครับ เพื่อให้คุณได้ใช้ไอเดียในการสื่อสารคุณเนี่ยมาช่วยโปรโมทกิจการดีๆเหล่านี้ สิ่งที่คาดหวังจากการจัด iCare Award Creative อาสาในปีนี้นะครับ อยากให้เกิดพื้นที่ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้มารับรู้แล้วก็ได้มาทราบเรื่องราวของกิจการเพื่อสังคม ผมเชื่อว่าถ้าคนรุ่นใหม่ได้รู้ได้เห็นวิธีการทำกิจการพวกเขา หลายคนอาจจะมีแรงบันดาลใจในการคิด แล้วก็เอาความถนัดของตัวเอง เอาสิ่งที่ตัวเองสนใจเนี่ยหันไปทำเพื่อสังคมบ้าง ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ iCare มุ่งหวังอยากจะให้มันเป็นครับ
อย่างผมเพิ่งได้โน้ตจากน้องคนหนึ่งคือเขาอกหักแล้วเขาถามคำหนึ่งเขาถามว่าเคยอกหักไหมคะแล้วผ่านมันมาได้ยังไง